สวัสดีค่ะทุกคนครูพี่ตุ้มมาแล้วค่ะ พบกันเช้านี้วันที่ 25 แมนบอ อีก3 วันเงินเดือนออก <laughs> เร็วแทบว่าชอบใช่ไหมเป็นพนักงานที่ชอบสุดๆเลยนะคะเดือนกุมภาทำงานแป๊บเดียวสิ้นเดือนละแป๊บเดียวจริงๆเลยนะคะ เอาติ๋มจ๋าเอาไปเอาน้ำให้พี่ตุ้ม เดี๋ยวรอติ๋มจ๋าก่อน เราแชร์รอนะคะ มันชัดไหมเนี่ยทำไมมันมัวมัวเหมือนเป็นหมอกไว้อีจวงเดี๋ยวนะครูขอเซตกล้องก่อนนะ สุมาเต้าพี่น้องพี่น้องที่ชูพี่ตุ้มกามะ ยินดีจะนักยินดีหลายๆยินดีบดายมามียังเฮ้อ ขอบคุณค่ะแม่นางแก้วเยอะอีแม่บอก มา ทุกคนมาเร็วมากนะเหมือนรู้ว่าครูจะมาก็รู้เนี่ยเนาะมา8 โมงทุกวันเนาะขอบคุณค่ะค่ะพี่น้อง ครูขออนุญาตนะลูกเช็ดกล้องก่อนลูกเมื่อกี้ครูเช็ดข้างหลังครูไม่ได้เช็ดข้างหน้าอีจวงเหยมันมัว โอเคทีนี้ชัดแจ๋วเลยนะคะแจ๋วแหววเลยลูก เดี๋ยวครูแชร์ก่อนนะคะตามมาเรียนกันค่ะ รู้เคล็ดลับข้อนี้โชคดีตลอดกาลอยากเป็นคนโชคดีตลอดกาลไหม ไปไหนก็โชคดีไปไหนก็มีแต่คนรักไปไหนก็มีแต่โชคฟุกไปไหนก็มีแต่คนเอาโชคดีเอาข่าวดีมาให้ดีไหมอยากเป็นคนโชคดีใช่ป่ะหันหน้าเข้าหาเพื่อน เอาอีกละ <laughs> สวัสดีทุกคนที่อยู่ในกล้องนะคะเอาข้างหน้าข้างหลังทางไหนก็ได้หันหน้าเข้าหาเพื่อน จับคู่จับคู่
อย่านะ
ไม่ลง <laughs> ลงก็ได้อาจจะได้เท่ากันจะได้สบตากันได้อ่ะ สวัสดีคุณส้มนี่มานงสวัสดีลูกมาถึงก็กิจกรรมกันเลยเนาะ อ่ะ ถ้าอยากโชคดีนะวันนี้สอนง่ายๆสอนสบายๆเลยนะคะก็คือ นะคะให้เลือกใครเป็น A ใครเป็น B ให้เลือกค่ะ ใครเป็น A A ยกมือค่ะ A ยกมือค่ะ เป็น A ใช่ไหมคะอ่ะสวัสดีคอเลสลูก เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะคะที่รักรอครูแป๊บหนึ่งนะ วันนี้มีกิจกรรมเสริมนะคะกล้องไปที่พวกเราละ <laughs> ไม่วันนี้ไม่มีน้ำตาไม่มีน้ำตา <laughs> ถ้าคนที่อยู่ในเพจครูพี่ตุ้มปาฏิหาริย์แห่งชีวิตนะแล้วก็ ไม่มีเพื่อนนะให้หนูหยิบมือถือของหนูขึ้นมานะลูกๆที่อยู่ในเพจครูพี่ตุ้มนะแต่คนที่อยู่ที่นี่ก็คือพี่ๆน้องๆ 4L เนี่ยเขาจะทำกิจกรรมร่วมกันวันนี้นะคะครูเกริ่นมาสำหรับใครที่มาไม่ทันนะคะครูเกริ่นขึ้นมาบอกว่า ถ้าเราอยากโชคดีอยากเป็นคนโชคดีไปไหนก็เจอแต่เรื่องราวดีๆเรื่องโชคดีเรื่องราวเงินทองหาง่ายใดๆที่เป็นคลื่นนะคะคลื่นแห่งความโชคดีคลื่นแห่งความดีให้นะคะ มีความรู้สึกนี้นะคะให้ได้เยอะที่สุดเลยนะคะใครเป็น A ยกมือให้พี่ตุ้มดูอีกที ชี้ไปที่ B ค่ะ B ฉันเริ่มก่อน B ชี้ไปที่ B ค่ะ แล้วบอก B เข้าใจปะเนี่ย
B G A ชี้
ชี้ A ชี้ที่ B
อ่า
อ่ะไม่เป็นไรสนุกดีนะคะ อ่ะแล้วบอก B ว่า B ฉันขอเริ่มก่อนนะ
ขอเริ่มก่อนนะ
โอเคนะอ่ะเสร็จแล้วให้ A ค่ะหาข้อดีของ B ให้ได้เยอะที่สุดไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาการทำงานลักษณะนิสัยคำพูดหรืออะไรก็ได้ที่เห็นตอนนี้ชื่นชมค่ะ เอาหมดค่ะที่อันไหนที่ว่าดีต้องด้วยความจริงใจนะไม่ใช่ว่าแบบเอามือลงได้ค่ะ ชื่นชมด้วยความจริงใจไม่ใช่ว่าแบบทำเพราะว่าจะได้กิจกรรมผ่านไปไม่ใช่ลองมองดีดูซิหน้าเขาเป็นยังไงเขาสวยยังไง หุ่นเป็นยังไงชื่นชมนะไม่ใช่ว่ามึงอ้วนไม่ใช่นะ ต้องแบบเธอสมมติเขาอ้วนเราต้องชมเขาว่าไง อวบอิ่มใช่ไหมสมบูรณ์น่ากอดอะไรเงี้ยเก็ตป้าหาข้อดีให้ได้เยอะที่สุดจนกว่าครูพี่ตุ้มจะบอกให้พออ่ะเริ่มค่ะ A เริ่ม
เอ สวยจังเลย ดีสวย
<laughs> ตายละอ้วนแล้วน่ารัก เอาพลังงานบวกเอาพลังงานบวก <laughs> อ่ะข้างหลังชมกันค่ะ
ดีตลอดทั้งวันเลย
<laughs>
คิดบวก ไม่คิดลบเลย
เอาเยอะๆเลยเอาเยอะๆเลย <laughs> เอาชมไปเรื่อยๆจนกว่าจะไม่มีคำชมชมไปเรื่อยๆใครที่อยู่ต่อหน้าเพจครูพี่ตุ้มนะเราจะเบาๆให้พี่ๆเขาชมกัน ชมไปเรื่อยๆเอาเยอะๆให้มากที่สุดและรู้สึกแบบนั้นจริงๆทุกคน แต่ทุกคนคะถ้าทุกคนอยู่ในเพจครูพี่ตุ้มนะให้ทุกคนเลื่อนฟีดมือถือไปเห็นอะไรให้ชื่นชมยินดีค่ะสิ่งที่เราเห็นในหน้าเพจนะในหน้าเพจในหน้าเฟซของเรานะเราเห็นใครใครโพสต์มีบ้านใครโพสต์แบบปลูกดอกไม้ใครโพสต์กินกาแฟโพสต์อะไรก็ตามให้เราชื่นชมยินดีทุกคนค่ะแล้วฟังพี่ๆเขาเรียกฟังแบบดูพี่ๆเขา หมดยังคะ หมดแล้วเหรอ แน่ใจ อ่ะ ทีนี้สลับข้างกัน B ชม A ค่ะ B ชม A ค่ะ ไอดีมันเป็นยังไงลองชมวันนี้มันเป็นยังไงหน้าตามันเป็นยังไง น่ะวันนี้เธอสวย อ่ะเริ่มค่ะเริ่มค่ะ
สวยวันสวยคืน
เอาสนุกสนุกสบายสบายนะ
วันนี้ปี
ไม่ต้องเอาสาระเยอะก็ได้ section นี้ขอสนุกสบายสบายเห็นเขาเป็นยังไงชมเขาเลยเขาน่ารักเขาเบิกบานเขาสดใสอะไรอย่างเงี้ย
ใส
ทรงผมนี้เข้ากับเธอมากหรืออะไรใดๆไม่ใช่ว่า
ไว้หน้าเต่งตึงสวยตลอด
บัจใจเปิ้ลแน่เหี่ยวไปชมเปิ้ลเต็งตุงนะ อันนี้ซ้ำเติมป่ะนะ
จะเป็นคนที่ซัพพอร์ตสุดเสมอ
<laughs> ไม่ได้อันนั้นคือตรงข้าม <laughs> เริ่มไม่จริงใจ ครบยังครบยัง <laughs> เริ่มเฟกละเริ่มเฟกละ ถ้าครบแล้วหันหน้ามามองครูพี่ตุ้มค่ะ
ชมเข้าชมเข้า ไอ้เป็นคนรอแล้ว
ฮะมาใจละ <laughs> ไม่ใช่กูละมาใจป้อนหน้าเหี่ยวตีนกาขึ้นไปชมป้อนว่าหน้าเต่งตวงโหอีนี่ใหญ่แหม เป็นไงทุกคนชื่นชมคนอื่นแล้วรู้สึกดีไหม สนุกไหม
ชมกันอยู่แล้ว
วันๆเราไม่ค่อยชมกันหรือชมกันอยู่
ชมกันอยู่
อ้าวเหรอดีมากไม่ใช่ว่าเห็นกันละมึงลดความอ้วนอย่างใดมึงอย่ามาตุ้ยขึ้นไม่ใช่นะ ถ้าเราเห็นสิ่งนั้นมันเป็นเรื่องจริงเราต้องหุบปากโอเค แล้วเราก็ไปชมเรื่องที่มันดีเช่นสมมตินะสมมติว่าเมื่อวานครูเห็นไอ้เจ้าติ๋มเฮ้ยไอ้ติ๋ม พี่ตุ้มมองข้างหลังเองแล้วเหมือนเองผอมลงว่ะไอ้ติ๋มรู้สึกดีไหมลูก
เรียบร้อย
ขนลุกกันเลยทีเดียวพี่ตุ้มอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมีแรงค่ะ
ตีแปลงหน้าเข่งแต่
<laughs> ไม่ใช่ว่าไปเห็นอะไรที่แบบสมมติเขาฟันหลอ เขี้ยวมึงยี่แหมอันที่ฟันหลอมึงเนี่ยมึงยังบอกไปใส่เขี้ยวปลอมนี่ถือว่าชมหรือติ หนูรู้ไหมทุกคนรู้หรือเปล่าว่าขณะที่เราเอ่ยชื่นชมคนอื่นนะ สมมติอะไรดีอ่ะคนนั้นไปตัดผมมาใหม่สมมตินะโสภณไปตัดผมมาใหม่ นะไปตัดผมทรงอะไรอย่างมาสมมติเป็นครูพี่ตุ้ม ทรงอะไรอย่างมาทำโมสังโคตัดและเท่ากว่าเดิมนี่ชมหรืออะไร อาจจะเสียชีวิตได้นะอีจวง มึง <laughs> กูหมายหัวมึงไว้ก่อนวันนั้นทั้งวันนะจะแบบ <laughs> กูชักเสียเซลล์กูเพิ่งตัดผมมา ชมครูซะละอะไรเงี้ย สิ่งที่เรานะคะส่ง vibration ออกไปนะคะ สิ่งที่เราส่งคลื่นออกไปนะคะมันเป็นคลื่นสั่นสะเทือนว่าเรากำลังชื่นชมปิติยินดีคลื่นนี้ค่ะถ้าเป็นครูของครูพี่ตุ้มเรียกว่าคลื่นหนึ่งก็คือคำว่าปิติยินดี สมมติมีคนถูกหวยนะคะมีคนถูกหวยพี่นาแฮถูกหวย 20,000 พวกเราทำยังไงกัน
เย้
แล้วก็ไปจี้พี่นาแฮมันเอาพี่นาแฮรูดซับเปิ้ลพร้อม เอาแหวนเขาออกมาด้วยมาใจอันน่ะพี่แฮไดโวแล้วทุกคนจะไดโวแบบ หัวสั่นแบบนะแปลว่า ดึงดูดทุกคนรู้ป่ะเราไปชมพี่นาแฮเราไปไดโวเราไปยินดีเราไปเหมือนชื่นชมยินดีกับพี่นาแฮในความสำเร็จที่พี่นาแฮได้เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราจะถูกหวยแบบพี่นาแฮอย่างเดียวนะทุกคนเข้าใจคำว่าคลื่นใช่ไหมคะเวลาเราชมคนอื่นเมื่อกี้ใจเราเป็นยังไงคะ ฟูพองไหมเวลาเราโดนคนอื่นชมเรารู้สึกยังไง เมื่อวานไอ้เจ้าติ๋มโดนพี่ตุ้มชมว่าเฮ้ยไอ้ติ๋มเองเหมือนผอมลงแล้วว่าเหมือน ข้าง <laughs> แต่จริงใจจริงใจก็มันเหมือนจริงอ่ะ แล้วแบบเฮ้ยดูข้างหลังเองเมื่อก่อนพี่เห็นมันปิ้นปิ้นนะแบบไขมันเป็นก้อนแล้วมันปิ้นเนอะป่ะพี่อยากขยี้หนูเริ่มรู้สึกผิดละเริ่มไม่ได้รู้สึกชมละแต่เห็นข้างหลังตอนนี้มันไม่ค่อยมีแบบปลิ้นแล้วไงมันแบบมีรูปมีเขาเล็กๆมีเว้าหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วครูพี่ตุ้มก็ถามว่าไอ้ติ๋มเองน้ำหนักลดเปล่าวะไอ้ติ๋มบอกน้ำหนักไม่ลดนะพี่แต่หนูรู้สึก firm ขึ้น เพราะก่อนนี้หนูออกกำลังแล้วหนูก็ตอนนี้ก็หนูก็คุมอาหารด้วยไม่กินคือแบบลดหวานลดแป้งลงอะไรอย่างเงี้ยก็จะกินแต่แบบของดีๆแล้วเราเห็นว่า มันเห็นความแตกต่างนิดเดียวนะไม่ได้เยอะไอติ๋มไม่ได้ลดเป็น10 กิโลนึกออกป่ะน้ำหนักไม่ได้ลดแต่มันดู slim ขึ้นครูไม่ได้ทอแรนะที่ครูชมไอติ๋มอะครูชมมันทำไมน่ะ
กำลังใจ
หนึ่งกำลังใจสอง ปิติยินดีกับคนอื่นนึกออกปะคลื่นที่ครูส่งออกไปคือเฮ้ยติ๋มเองดูเหมือนแบบตัวเล็กลงแล้วอะดูแบบเอวมีองค์มีเอวคอดมานิดนึงแล้วนะทำต่อไปนะครูกำลังส่งคลื่นปิติยินดีเหมือนกันที่เราพูดเรื่องพี่นาแฮเมื่อกี้เดี๋ยวครูโซดก่อน มันไม่ได้หมายความว่าเราจะถูกหวยกับเหมือนพี่นาแฮทุกคนนึกออกปะแต่คลื่นที่เราส่งไปคือยินดีด้วยหูพี่นาแฮดวงดีจังเลยพี่นาแฮเนี่ยน่ารักถูกหวยทุกทีนะไม่ว่าตัวเองจะถูกหรือน้องถูกนะเอาขนมมาเลี้ยงพวกเราจริงไหมจริง เดี๋ยวมึงพูดอย่างนั้นอะพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยววันหลังได้กินขนมฟรีอีกจริงไหมจริง แต่ถ้าเฉยๆเขาเลี้ยงขนมก็เฉยๆไม่มีการปิติชื่นชมยินดีเราก็จะไม่ได้รับคลื่นดีๆจากพี่นาแฮกลับมา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราปิติยินดีชื่นชมเหมือนพี่นาแฮถูกหวยอย่างเงี้ยโอ้พี่นาแฮดวงดีมากเลยไปทำยังไงให้ถูกหวยนะช่วงนี้ปีสัวโมก่อนนอนด้วยว่าสมมติครูขาทำไมทำเสียงอย่างนั้นพี่นาแฮพี่ไม่ได้ล้อเลียนนะพี่ว่ามันน่ารักดีพี่สัวโมตะกอนนอทุวาพี่กันเลยเชื่อดีสมมติ เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย พลังงานที่เราส่งออกไปมันคือปิติชื่นชมยินดีเฮ้ยพี่นาแฮแม่งเป็นคนดีว่ะไปสวดมนต์ก่อนนอนว่ะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเมื่อวานพวกเราพี่จะครูพี่ตุ้มจะให้ไดโวไม่บอกจำนวนนะ พี่พานวดเท้าให้ครูพี่ตุ้มเท้าพลิกข้อเท้าพลิกแล้วก็เป็น อะไรวะรองช้ำ พี่ พี่พาบอกว่าพี่พาเหมือนตัวเองแบบมีชีวิตที่ดีขึ้นจริงไหมพี่พามีเงินมีทองเหลือเฟือเฮ้ยพวกเองอย่าไปยืมเงินพี่พานะเว้ย ไม่บอกจำนวนนะพี่พาไหมบอกใครยืมสตางค์บอกพี่ตุ้มนะ ห้ามไปยืมตังค์เขานะโอเคเขาบอกว่าหลังจากที่เรียนกฎจักรวาลเนาะ มาอยู่ 4L มาอยู่กับพี่ตุ้มเนี่ยรู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นถึงแม้บางส่วนหรือว่าบางมุมของชีวิตมันจะไม่ได้ดีขึ้นแต่จุดโฟกัสที่เขาโฟกัสอะลูกก็น่ารักขึ้นจริงไหมพี่พาลูกส่งเงินให้ ลูกส่งเงินให้เก็บนะคะ ลูกดูแบบเลี้ยงตัวเองได้แล้วพี่พาก็เก็บเงินได้นะคะรู้สึกว่าชีวิตของตัวเองอะดีขึ้นแล้วพี่พาเขาจะอารมณ์ดีตลอดเห็นไหม ทั้งที่บางมุมเขาก็ไม่ควรจะอารมณ์ดีใช่ป่ะชีวิตเขาเห็นเนาะแต่ทำไมเขายิ้มได้ไหมอีจวงถ้าเราเป็นแบบนั้นเราจะยิ้มได้ไหม มึงตาย มันจะไปปาดคอผัวมันละแต่อันเนี้ยเขายิ้มได้ว่ะแปลว่าเขาโฟกัสอะไรอยู่ ทุกคนหันไปมองหน้าพี่พาค่ะแล้วพูดคำว่าไดโว แปลว่าฉันจะเอาเงินเก็บแบบนี้บ้างอะไรเงี้ยเราสมมุติในหัวว่าพี่พาจะมีเงินเก็บสัก500,000สมมุติในหัวนะ เมื่อก่อนพวกเราหลายคนไม่มีเงินเก็บจริงไม่จริงทำไมอ่ะ เราโฟกัสผิดไงเราปล่อยคลื่นผิดไงหลังจากที่เรามาเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดกับครูพี่ตุ้มเรารู้สึกว่าเราเลือกชีวิตของเราได้จริงไม่จริง ทำไมเราถึงเลือกชีวิตของเราได้เราเกิดเป็นคนเนี่ยอำนาจอยู่ที่เราจริงไหมเมื่อก่อนอำนาจอยู่ที่ใครคะ
สิ่งรอบข้าง สภาพแวดล้อม
อยู่ที่ใครบ้างลูก
คนอื่น
ผัว ลูกนิสัยไม่ดีลูกไม่เรียนหนังสือลูกเกเรกูก็เลยไม่มีความสุขเอาอำนาจไปอยู่ที่ใครคะ ลูกผัวสัมมะเลเทเมาไม่ช่วยทำมาหากินเอาอำนาจไปอยู่ที่ใครผัวกูก็เลยทุกข์ไงผัวกูแย่ ครูพี่ตุ้มกำลังบอกให้พวกเราโฟกัสที่ตัวเองโอเคโฟกัสที่การเป็นของตัวเองความสุขของตัวเองโฟกัสที่ความคิดและเลือกชีวิตในแบบที่เราปรารถนาที่นี้ค่ะเคล็ดลับของครูพี่ตุ้มก็คือกูเห็นอะไรกูชื่นชมยินดีหมด ไอ้น้องนุชเนี่ยแก้มมันหน้าหอมไหมหันหน้าไปมองไอ้นุชดิเดี๋ยวจะโดนลุมละ <laughs> ดีที่มีแต่ผู้หญิงนะเนี่ยยกเว้นพี่น้องนะ <laughs> ห้ามหอมเดี๋ยวมีคนบันทึกคลิปไปโชว์เมียตายหาละกูเดือดร้อนละทีนี้ แก้มมันตุ้ยนุ้ยแล้วผิวมันก็จะนุ่มๆเด้งๆเนาะแก้มมันหน้าหอมอย่างเงี้ยถ้าครูพี่ตุ้มชมว่าไอ้นุชแก้มมันหน้าหอมนะอะไรเงี้ยไอ้นุชก็รู้สึกแบบหน้าบานเห็นปะอะไรก็ตามที่เราเห็นแม้แต่ชื่นชมยินดีนะเดินออกจากบ้านชื่นชมยินดีอะไรได้บ้าง อ่ะวันนี้อากาศเป็นไง
อากาศแจ่มใส
เมื่อวานฝนตกใช่ไหมอากาศแบบสูดลมหายใจเข้าเต็มปอดแล้วรู้สึกสดชื่นไหมเช้านี้ชื่นชมอะไรก่อน อากาศ ส่องพระอาทิตย์โผล่มาชื่นชมพระอาทิตย์ได้ไหม ขอบคุณนะพระอาทิตย์ขอบคุณและชื่นชมถ้าไม่มีพระอาทิตย์เนี่ยดอกไม้พืชพันธุ์ธัญญาหารจะเลี้ยงโลกของเราก็คงไม่มีเราก็คงไม่มีชีวิตอยู่เพราะคงซีดตายเพราะไม่มีสังเคราะห์แสงไม่มีแสงอาทิตย์มาสังเคราะห์แสง ชื่นชมอะไรอีกคะผืนดินที่ชุ่มชื้นรู้สึกดีไหม ชื่นชมได้ป่ะอ่ะเดินออกมาเห็นอะไรบ้างลองชื่นชม เห็นหมูเห็นหมาเห็นหมาชื่นชมหมาไง มึงไล่คบกูวันนั้นนะ <laughs> สักวัดเตอะ <laughs> ถ้าเจ้ามึงเพอก้อนไม่ใช่นะไม่ใช่ชื่นชมละชื่นชมคือยังไงดีหมามีโมเมนต์น่ารักไหม ลูบหัวมันได้ไหมระวังมันคบมึง <laughs> คือเอาต้องเลือกเอาว่าเราจะชื่นชมอะไรแล้วมันจะเขาเรียกอะไรมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเราชื่นชมอะไรได้อะไรได้อีกสามีชื่นชมได้ไหม ตอนเช้านี้เห็นสามีเป็นไง
เหมือนเสียง
หาข้อชมอะ หาข้อชมสักนิดนึงอะเนี่ย มันหามาได้เลยครูพี่ตุ้มลูกกอควายไอ้นั่นมาใจละสายตาเราไม่ได้โฟกัสบวกไงนึกออกไหมแต่ถ้าเราโฟกัสบวกจริงๆเช่นวันนี้มันตื่นขึ้นมาแล้วมันเอามือตบหมอนแม่ มันก็ไม่ได้เก็บที่นอนแต่มือตบหมอนแล้วก็จัดเรียงแล้วก็ผ้าห่มปื้อขึ้นไปอย่างน้อยมันก็ยังเอามือตบหมอนอีก <laughs> มันมาเก็บที่นอนอย่างน้อยมันก็เอามือตบหมอนวันนี้สามีตื่นเช้ามาสามีแบบทักทายตอนเช้า ว่าเธอสมมติ เธอวันนี้ทำโอก่อชื่นชมได้ยัง แปลว่า เองใส่ใจนะไม่ใช่ว่ามึงถามกูนี่มึงจะแวบไปไหนก่อนไม่ใช่นะเข้าใจคำว่าชื่นชมใช่ไหมคะไม่ใช่หาเรื่องโอเค เขาใส่ใจเขาถึงถามว่าวันนี้เธอทำโอทีหรือเปล่าเธอจะให้ฉันไปรับวันนี้เราทำโอทีไหมคะ ทำเนาะโอเคเราต้องมีสื่อสารกันกับสามีไหมทำโอทีอ่ะไม่งั้นกูจะกลับบ้านยังไงเนอะออกปะเราต้องชื่นชมไม่ใช่ว่ามึงก็ถามกูทุกวันอยู่แล้วอย่างเงี้ยคลื่นแบบนี้ค่ะเขาเรียกว่าเป็นคลื่นพลังงานดีๆถ้าเป็นครูของครูพี่ตุ้มเขาเรียกว่าคลื่นหนึ่ง คลื่นหนึ่งนะมีปิติสุขครูจำไม่ค่อยได้นะครูไม่ได้พูดเรื่องคลื่นหนึ่งนานแล้วครูจะพูดตาม ความทรงจำคลื่นหนึ่งมีอะไรบ้างทุกคนคะช่วยครูหน่อยลูกศิษย์เก่าครูเยอะนี่หว่า ดูครูตอนเช้ายังหัวเราะได้นั่นไงใช่ไหมพี่อรันดาสวัสดีค่ะพี่ภัยสวัสดีค่ะยาดิกาด้วยนะคะ24ล้านลูกตาตอนนี้ดูครูพี่ตุ้มแล้วก็พี่น้อง 4L อยู่นะคะ คลื่นหนึ่งมีอะไรบ้างใครจำได้บ้างนะคะปิติสุข ปิติ สุขเวลาเราชื่นชมยินดีคนอื่นเนี่ยเราปิติสุขเนาะ เมื่อกี้ที่ครูบอกว่าเห็นสามีถามว่าวันนี้เธอทำโอทีหรือเปล่าเธอจะให้ฉันไปรับไหมแปลว่าเขามีน้ำใจในการดูแลภรรยา สามีทำอะไรให้อีกอะลองมองสิอาจจะมองไม่ออกต้องฝึกนะทุกคนไม่ฝึกไม่ได้นะ คลื่นหนึ่งมีอะไรบ้าง เบาโปร่งโล่งสบายค่ะครูอันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในคลื่นหนึ่งขอ5ข้อเรียงเลยได้ไหมลูกศิษย์ครูสไลด์ลูกศิษย์ครูพี่ตุ้มจำได้ไหมลูก ไอหญิงเริ่มคิดแล้วกูจะชมมันยังไงวะ
ชม โอนตังค์ให้ทุกเดือน
ก็น่ารักอย่างน้อยเขาก็โอนตังให้ฉันทุกเดือนจริงป่ะเห็นข้อดียัง หนูรู้หรือเปล่าว่าคลื่นที่เราส่งออกไปอ่ะมันเหมือนบูมเมอแรง ไอ้วอกนี่ใครเคยด่าผัวว่าไอ้วอกมั่ง พี่อย่าถามเลยด่าทุกวันว่าซ่าน ไอ้วอกนี่ ทำหน้าอย่างนี้ด้วยนะ แปลว่าอะไรคะ คลื่นไอ้วอกออกไปแล้วนะ แปลว่าไม่ชอบรำคาญจริงป่ะ ทำไมไม่ถูกลูกกระตาเข้าแกตากูสักอย่างจริงป่ะแล้วกระแทกกระทันด้วยนะแปลว่าเองกำลังส่งอะไรวะ ใจก่อนปิยุทธ ไอ้ห้าปันตายทำโมเน็ตเลยบอกก่อนภาษาเหนือเนาะทุกคน ปีติสุขบอกรักอ้าวกำจำชื่อหนึ่งด้านขึ้นหนึ่งได้ไหมลูก ครูกำลังจะบอกว่าปิติยินดีคือขึ้นหนึ่งเนี่ย สมมุติเนาะแล้วว่าเราเลงเขาแบบว่าไอ้วอกนี่ลูกกับควายเหียจ่อยกูเนี่ยอย่างสักอย่างแปลว่าวันนั้นอ่ะเรากำลังส่งขึ้นไม่ดีรำคาญหงุดหงิดอารมณ์เสียไม่พอใจจริงไหมจริงแต่เราเปลี่ยนนิดนึงอะไรที่มันไม่ดีเห็นแล้วก็เชยไวได้ยินแล้วก็เชยไวแต่ให้มองหาค่ะสิ่งดีๆเพียงแค่เล็กน้อยเหมือนที่ครูยกตัวอย่างเช่น เธอวันนี้ทำโอก็ แปลว่าเขาใส่ใจบางทีเขาอาจจะไม่ได้มารับเราแต่เขาอยากรู้ว่าภรรยาของเขาจะกลับบ้านกี่โมงเขาใส่ใจยัง เขามัดอะไรดีอ่ะเขานั่งขัดรองเท้าเขาเนี่ยเขาจะไปทำงาน อีปี้มาคัดรองเท้าอย่างมันใส่เกือกโอกไปเกี่ยวขา <laughs> ว้ายทำไมพี่ต้องคิดอย่างนี้เอาเป็นว่าสมมติว่าเราอ่ะมีสามีไปทำงานข้างนอกไปทำงานเป็นช่างเป็นอะไรก็แล้วแต่หรือแม้แต่ใส่เกือกอกไปทำงานก็แล้วแต่โอเคไม่เกี่ยวกับฐานะไม่เกี่ยวกับอะไรนะ เขามีน้ำใจ ในการจะถามเราสักนิดนึงหรือเห็นรองเท้าเราวางอยู่ข้างๆเนี่ย ขัดรองเท้าเผื่อเราโหอันนี้ดีไหม โคตรดีเลยเนาะหรือเขาชงกาแฟให้เราเขาอุตส่าห์ชงกาแฟให้เรานะเพราะเขาชงกินเองแล้วเขาเผื่อเราเรากินกาแฟเข้าไปแล้วบอก ปดโทษมึงเอาอย่างใส่เข้าไปขมหับปองเตอะ เขาจะชงให้อีกไหมคะ จริงป้ามันไล่แลกแล้วนะมันไล่แหลกอีกเลยมึงเนี่ยคนเดียวมึงเตอะรำคาญเนี่ยอย่างบรรทุกใจสักอย่างเนี่ยมันเป็นเพราะเราส่งขึ้นแบบเนี้ยเรากำลังส่งคลื่นชื่นชมปิติยินดีคลื่นดึงดูดน่ะ ดึงดูดให้เขาเป็นอย่างที่เราชื่นชมเขาเข้าบ้านปกติเขาเข้าบ้าน 2 ทุ่มวันนี้ค่ะเขาเข้าบ้าน 1 ทุ่ม 58 นาทีคนชมเขาไหมคะ คิงนี่นะเข้าบ้านกับควายคิงไปไหนมาเอาละเริ่มเป็นคิงเป็นฮาเดี๋ยวได้ fighting กันละไม่ได้แค่2 นาทีที่เขาเข้าบ้านเช้าโฮ้ยหูสึกว่าป้อมึงจะเข้าบ้านเจ้านะวังเนี่ยยกนาฬิกาพาเข้ามา2 ทุ่มมันมาเจ้าอย่างเนี้ยมาเจ้าไป2 นาทีชมได้ไหมคะทุกคนรู้หรือเปล่าว่าแรงสั่นสะเทือนที่เราส่งไปกระทบเขาอะ น่ารักจังไอ้นี่รู้ดีเมื่อก่อนทำไมคะส่งขึ้นถีบเขาใช่ไหม คิงเข้าไปไหนคิงกลับไปสักวันนะฮะจะเลิกกับคิงนะคิงจะเลือกมาเลือกคิงจะเลือกไผ่แปลว่าขณะที่เราเดินไปแล้วคุยกับเขาเนี่ยเรากำลังส่งรังสีอะไรออกไป อำมหิตจริงไหมจริงถีบเขาจริงไหมจริงไปมึงไปมึงอย่ามายุ่งกับกูกับลูกมึงไม่รับผิดชอบมึงไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ 100% เห็นเขาดีกี่เปอร์เซ็นต์ แค่ 1% ถึง 2% จริงไหมจริงลองเปลี่ยนมุมมองใหม่ อันนี้คือคลื่นปิติยินดีปิติสุขบอกรักมีความสุขกตัญญูรู้คุณระลิกระลีบ้านในความสุขไร้ขีดจำกัดอันนี้นิยามของครูสไลด์นะคะคำว่าปิติยินดีปิติสุขนะมันมีปิติยินดีด้วยคลื่นนี้มันจะทำให้เราโชคดีตลอดเลยครูเช็คเวลาก่อนครูว่าครูสอนหัวข้อง่ายๆแล้วอย่างมาหมดเวลาแล้ววะนึกว่าจะสอน5 นาทีไหม เข้าใจใช่ไหมส่งออกไปฟุบตีกลับมาฟับเร็วกว่าเดิม น่ารักจังอะเข้าบ้านช้าไป2 นาทีแต่2 นาทีไม่ต้องพูดโอเคป้อมึงนะนะขนาดเดียวนี่นะอันกลับบ้านอันปิกบ้านโวยกว่าตะกอนเยอะเลยอ่ะ สูบบุหรี่วันละ10 มวน มันสูบน้อยลงหรือเปล่าผมว่าซุยมันก่อนสมีใครสูบบุหรี่บ้าง สูบใช่ไหม อันนั้นก็สูบ ก็บอกเขาว่าวางนี่เปิ้ลมาค่ายหันตัวสูบบุหรี่นักอย่างตะกอนแล้วนะมันจะรู้สึกแบบเอ๊ะจริงเหรอวะกูสูบน้อยลงกูก็เหมือนกูฟาดไป10 มวนเหมือนเดิมนะอะไรเงี้ยซุยมันก่อนสุขเข้าใจอ๋อ ชมมันก่อนอาจจะแกล้งชมในทีแรกแต่ชมไปเรื่อยๆขึ้นอ่ะเข้าใจคำว่าขึ้นใช่ไหม ชมไปเรื่อยๆชมไปเรื่อยดีอย่างงู้นดีอย่างนั้นสุขเขาต้องข่มอารมณ์ที่กูอยากด่ามันอ่ะนึกออกป่ะบอกนี่ลูกควายสูบบุหรี่กับแม่เนี่ย กูเอายาสีฟันโฟแอลหัวใจอ่ะดับกลิ่นปากมึงยังมาใช้ ไอ้อย่างมาส่งบทบาทได้เหมือนขนาดนี้ไหมขนาดไม่มีผัวนะทุกคน <laughs> สิ่งสนามซ้อมสู่จักรวาลพี่อู้เล่นมาได้เนอะพี่บ่าวคนอย่างนั้นอ่ะ ชมค่ะค่อยๆชมทุกคนลองไปทำ ปิติชื่นชมยินดีเริ่มจากผัวเริ่มจากอะไรที่เราเห็นเริ่มจากโรงงานของเราโรงงานเราใหญ่โตมโหฬารไหม ฮะ <laughs> โรงงานน้อย 4YL แต่ใจในใจของเราโรงงานเราใหญ่ไหมทุกคนพยักหน้าบอกพี่ตุ้มว่าใหญ่ทำไมรู้สึกว่าใหญ่อะลูก เรารู้สึกกว้างขวาง เรารู้สึกเหลือเฟือ รู้สึกสะดวกสบายเวลาเราทำงานจริงไหมรู้สึกแบบ มันรู้สึกแบบคนเยอะในเยอะในสายตาเรามีแค่เนี้ย <laughs> แต่เรารู้สึกว่าเราโอเคเราเลยมีความรู้สึกว่ามันใหญ่ในหัวใจเรานึกออกปะแต่ถ้าบางคนอ่ะไปไหนสมมติไปทำงานเราไม่มีการปิติชื่นชมยินดีกับที่ทำงานไม่มีการขอบคุณสำนึกรู้คุณหรือรู้สึกดีกับในที่ทำงานเขาอ่ะ เขาอยากไปทำงานไหมวันจันทร์อ่ะ วันจันทร์พวกเราอยากมาทำงานปะ ทำไมอ่ะ มันตลกไหม มันมีความสุขไหมมันได้หัวเราะกับเพื่อนๆบางคนติดเพื่อนยิ่งกว่าติดผัวอีกอ่ะอีจวงจริงไหมจริงอยากไปเจอเพื่อนว่าสั้นถ้าครูบอกว่า ทุกคนมึงขนผ้าห่มที่นอนหมอนมุ้งมันมานอนโรงงานได้มันถ้าจะมาแล้วแหม มันถ้าจะมานอนอยู่นี่อาบน้ำแปรงฟันอยู่นี่เสร็จอะมันไม่อยากกลับบ้านอย่างเงี้ย อ่ะเขาเตือนว่าหมดเวลาแล้วค่ะ
เมื่อโควิดเนาะ ทาอย่าง
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอมาต้องพลิกบ้านมาก่อนนอนอยู่ในโรงงานนี่เลยอ่ะ เนี่ยคือความรู้สึกชื่นชมปิติยินดีที่เรามีทีนี้เราส่งคลื่นออกไปเราเห็นใครอ่ะครูจะสรุปละเราเห็นใครเราเห็นสามีเราเห็นลูกเราเห็นภรรยานะคะบางความรู้สึกเราอยากจะติเขาไม่เป็นไรคนเนาะมนุษย์ทุกคนครูพี่ตุ้มก็เป็นแต่เรามีความเมตตาอยู่ในนั้นอะเรามีคลื่นแห่งความชื่นชมปิติยินดีอยู่ในนั้นอะ เราจะรู้สึกว่าเราเห็นอะไรมันก็ดีไปหมดแล้วสิ่งที่เราเห็นดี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  เอามันไปซ่อน <laughs> มันปิดเสียงมาได้มากำโทรศัพท์ล่นไหม รายร้านใช่ไหมรายบริษัทใช่ไหม ลูกค้าถ้าอยากให้ซื้อยาสีฟันแล้วอีกจวงมาเหมาแสนหลอดไหม แล้วขึ้นให้เราส่งไปแบบนี้ทุกคนลองคิดตามครูพี่ตุ้มนะทั้งวันทั้งเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีชื่นชมปีติยินดีอะไรก็ดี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  รอบตัวเรามีแต่สิ่งดีๆชีวิตเราจะดีไหม บางทีอาจจะต้องกัดลิ้นตัวเองในการต้องชื่นชมหัดชื่นชมคนอื่นบ้างอยากด่าเหมือนกันสมมติครูพี่ตุ้มรู้สึกว่า ไอเนี่ยเมื่อวานมันนิสัยไม่ดีมันว่าเราสมมติครูสมมตินะมันกระทบเรามันแบบนี่เราแต่พอครูไปเห็นเขาขับรถกลางถนนนะอีจวงครูขับรถยนต์เขาขับมอเตอร์ไซค์หนูรู้ไหมว่าครูรู้สึกยังไง ทำไมอย่างนั้นน่ะ กูไปคิด ไม่ดีกับเขาทำไมวะทำไมกูสงสารเขาวะเห็นไหมครูรู้สึกว่า ฝนจะตกแล้วอีจวงแต่ว่าครูขับรถไปยิม กับปิ๊กบ้าน ฝนจะตกละครูได้นั่งรถยนต์แอร์เย็นฉ่ำเลยเนาะฝนตกครูเปียกไหม แดดออกครูร้อนไหมแต่ไอ้นั่นอะขี่มอเตอร์ไซค์ครูเกิดคลื่นที่มันไม่ใช่ปิติยินดีนะแต่กลับกลายเป็นคลื่นที่ดีเปลี่ยนเป็นคลื่นเมตตาเห็นปะจิตใจครูดีหรือยังถูกปลอบประโลมเนาะไปด้วยความรักและความเมตตาเห็นปะอันที่โกรธเขาเคืองเขาหายไหมหายแล้วนี่คือมนุษย์อะ เราเห็น เราแปลงในหัวนะเรามีเครื่องแปลงนะคะเครื่องแปลงสัญญาณอยู่ในหัวเราจะแปลงมันเป็นอะไรก็ได้ถ้าเราฝึกตัวเองให้แปลงไปในเป็นสัญญาณด้านบวกชื่นชมปีติยินดีขอบคุณกตัญญูรู้คุณขึ้นพวกนี้แล้วส่งออกไปต่อเนื่องทุกคน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะมีชีวิตที่ดีเชื่อปะ ชีวิตเราจะดีขึ้นและดีขึ้นเหมือนพี่พานะคะแบบว่าทำไมพี่รู้สึกว่าชีวิตช่วงนี้ดีมากครูพี่ตุ้มได้ยินแล้วครูพี่ตุ้มดีใจมากเลยนะพี่พาทำไมแบบ เป็นเขาเรียกอะไรดีคนที่เฉยๆยิ้มยิ้มไวเบรชั่นเขาดีอยู่แล้วเนาะแต่เขามีสิ่งที่เขาจะต้องมองข้ามเขามองข้ามได้เขาเก่งไหม ทำไมอ่ะคนอย่างพี่พายังมีชีวิตที่ดีได้ยังมีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำได้ย้ำนะอย่าไปยืมตังค์พี่พาโอเคป่ะ <laughs> แล้วทำไมตัวกูอ่ะจะมีไม่ได้วะเห็นป่ะเกิดแรงบันดาลใจไหมเกิดความฮึกเหิมที่อยากจะเก็บตังค์ยัง อย่างเงี้ยไม่ต้องไปกระซิบถามนะคะว่ามีเงินเก็บเท่าไหร่โอเค <laughs> อันนี้ครูเล่าให้ฟังเฉยๆดังนั้นค่ะเห็นอะไรนะคะหัดชื่นชมยินดีให้หมดเลยพี่น้องเนี่ยเป็นผู้ช่วยที่เก่งมากขณะพี่ตุ้มชมพี่น้องคมเยอะไม่ได้คนนี้น้ำตาเขาจะไหลจริงไหมพี่น้องชมไม่ได้นะอีจวง เรียกมาดูคะแนนเนาะปรับคะแนนปลายปีเขาก็น้ำตาไหลเขาเป็นคนซาบซึ้งง่าย เป็นคนแบบพี่ตุ้มไว้ใจได้อะไรเงี้ยชมไปชมมาอย่างเงี้ยมันรู้สึกดีใช่ไหม เห็นไหม ว้ายน่ะเห็นไหม
ต้องอู้แบบมันติดตลกกันมาได้
ใช่ใช่แกจะเป็นคนซาบซึ้งง่ายซึ่งดีนะพี่น้องเป็นคนที่ซาบซึ้งขอบคุณปิติง่ายเขาเรียกว่าคนปิติง่ายเอาละเริ่มแล้วพี่ตุ้มพอละ <laughs> เดี๋ยวฉันจะหาที่ช่วยเธอละอะไรเงี้ย เนี่ยพอเราชื่นชมเนี่ยอยู่กันไปแล้วเราชื่นชมกันไปนะเพื่อนร่วมงานเราพ่อแม่เราสามีเราคนรอบข้างเราอะไรเงี้ย <laughs> เราจะกลายเป็นคนที่ดึงดูดความโชคดีได้ง่ายมากเชื่อครูหัดนะลูกหัดทุกคนนะค่อยๆหัดสันดานดิบของครูสันดานเดิมของครูก็เป็นคนขี้ตำหนิมองลบเหมือนกันพูดลบเหมือนกันคิดเยอะคิดมากคิดมาแต่เราปรับได้พอปรับไปเรื่อยๆชีวิตเราจะเบาลงเนาะเราจะไม่อะไรกับใครเมื่อวานมันด่ากูนี่กูหายละทำไมมึงหายอ่ะกูขับรถยนต์กูเห็นมึงขี่มอเตอร์ไซค์เคียงข้างกูเนี่ยกูสงสารมึงจะเปียกฝนกูหายละเมตตาไหมเนี่ยเราจะกลายเป็นคนดีอัตโนมัติพวก 4L นะไม่ต้องกลัวนะคะอยู่ในศีลอยู่ในธรรมบางครั้ง <laughs> และนะคะมีคลื่นของความเมตตาคลื่นบวกนะเราคือพลังงานบวกโอเคมาเตรียมตัวสวดมนต์กันค่ะ